นะครับ พี่ๆทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า จะคืออะไรนะครับ ท่านก็ให้ผมมาเยอะมากๆ คืออะไรอะพี่ๆ
มีดอาคม เรียกอีกอย่างว่า งาจำกัด มีเล่มนี้ ข้าปลุกเสกมากับมือ
ครับท่าน
เมื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม พีชมป่านะครับ พี่ๆวันนี้เนี่ยผมก็ยังอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ พี่ๆก็คือเมื่อวานเนี่ยผมได้ ไปหาท่านพระราชาไม่ทันนะครับ เพราะว่า มันได้แบบ จะมืดก่อน ผมก็เป็นห่วงน้องน็อตนะครับ ไม่รู้ว่าน้องน็อตเนี่ยได้ตามผมเข้ามาหรือยังนะครับ ผมก็เช้าๆแบบนี้เนี่ยก็บรรยากาศดีนะผมก็ กินน้ำกินท่าเรียบร้อยแล้ว ก็หนาวนะดีที่มีผ้าของ ชายปริศนานะครับ ชายกะเหรี่ยงปริศนาถ้าไม่มีเนี่ยแย่ ตอนนี้เนี่ยก็หนาวนะครับเช้าๆเลยพี่ๆตอนนี้ก็จะเริ่มเหมือน สายแล้วด้วยประมาณ7 โมงนะพี่ๆดูบรรยากาศ ดูก่อไฟแล้วด้วยพี่ๆบรรยากาศครึ้มเหมือนเมื่อวานเลยนะครับครึมๆนะเวลาอยู่ในป่า ตอนนี้ก่อไฟก็ อุ่นมากๆนะครับแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเหมือนพระราชามาเข้าฝันผมนะครับบอกว่า ให้ผมเนี่ย นั่งรอแถวๆนี้แหละเดี๋ยวเขาจะ มาหาเองนะครับพี่ๆผมก็ไม่รู้ว่า ผมไปหาเขาเนี่ยมันน่าจะช้านะครับเขาเลยจะมาหาผมเองดีกว่า เขาว่าจะไป หาลูกของท่านนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมจะ ทำการ นั่งรอดีกว่าถ้าเกิดท่านมาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆดู อีกทีนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยฝากพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพีชมป่าด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ดูผมนานแล้วหรือ เพิ่งเข้ามาดูแต่ยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับจะถึง 7,000 ซับแล้วนะครับพี่ๆฝากด้วยนะครับ เราจะโตไปด้วยกันนะครับพี่ๆรับรองว่ายิ่งคนดูเยอะผมยิ่งทำอะไรท้าทายแน่นอนครับทุกคน ผมจะพาเข้าป่าไปแบบ เลยพม่าไปอีกนะผมเข้าลึกๆแน่นอนครับพี่ๆผม ว่าผมอันนี้เดี๋ยวจะไปสร้างห้างนะครับถ้าเจอกันน้องน็อตก็ใช้ใหญ่ว่านัดกันไว้ละ เราจะไป นอนค้าง ในป่า อาถรรพ์กันนะครับพี่ๆทุกคนเดี๋ยวเราจะว่าจะไปนอนป่าอาถรรพ์แต่ไม่รู้ว่า มันจะอาถรรพ์จริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ผมบอกเลยว่าสยองแน่นอนครับเดี๋ยวเรา โอเคเดี๋ยวผมรอพระราชาก่อนดีกว่าพี่ๆทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รอท่านมา เป็นเวลา ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้นั่งพิงไฟอยู่นะครับ ไฟกำลัง อุ่นๆเลย ไม่หนาวเลยนะครับตอนนี้ ก็ผมยังคาใจกับเรื่องไอ้เขี้ยวเสืออยู่นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเขี้ยวเสือหรือ เขี้ยวตัวอะไรแต่คนที่ให้ผมเมื่อกี้ คนที่ให้ผม ชายปริศนาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเขี้ยวเสือนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเสือชนิดไหนนะครับแต่ดูจากฟันเนี่ย น่าจะเป็นเสือโคร่งเปล่าพี่แล้วก็มีการถักด้วยนะประเด็นอ่ะ เขาถักเหล็กอ่ะพี่ดู ถักเหล็กสวยงามเลยนะครับ ไฟแรงมากตอนนี้ไฟแรงมากๆขอกระเทิบหน่อย ก็ไม่รู้ว่าพระราชา จะมา ตอนไหนผมว่าผมจะไปเดินเล่นสักหน่อยนะครับพี่ๆ ไปผมว่าเดี๋ยวผมพาพี่ๆเดินเล่น สักหน่อยชมบรรยากาศในป่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมา นั่งที่นี่นะครับ กระเป๋าผมเก็บไว้ตรงนั้นแหละพี่เดี๋ยวค่อย มาหาต่อ ตอนนี้เราก็ได้เดิน ออกมาจากแคมป์เรานะ ผมว่าผมจะเดินแค่รอบๆนี้ดูนะครับว่า มันมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยเดิน กลับไป ทาง แคมป์นะครับพี่ๆเมื่อคืนผมก็ผูกเปนอนนะแต่ผมก็ได้เก็บเปออกไปแล้วนะครับพี่ๆออกมาปุ๊บเนี่ยยุงตามมาเต็มเลย ยุงเยอะมากตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่แคมป์ดีกว่า บรรยากาศก็เย็นด้วยนะ ทั้งเย็นทั้งหนาวแล้วก็ยุงเยอะด้วยพี่ผมไม่ใช่ละ ผมยิ่งไม่สบายอยู่นะครับช่วงนี้ ยุงก็ เยอะถ้าผมโดน กัดซ้ำๆอีกหลายๆรอบเนี่ย ผม อาจจะ ไม่หายขาดกับโรคนี้นะครับ ไฟกองใหญ่มาก ยุงเยอะ เยอะมากๆผมบอกเลย ไฟก็แรงแต่มัน ไฟพี่ดูสิไฟสิ พี่ดู โอ้ พี่ดูไฟ สวยมากๆนะครับ ไฟเนี่ยก็เป็นเหมือนธรรมชาติชนิดหนึ่งเลยนะครับ แต่มันก็ร้อนนะครับขึ้นชื่อว่าไฟเนี่ยร้อนหมดนะ สีเนี่ยสวยจริงๆ พระราชาเมื่อไหร่จะมานะ รอพระราชามาก็ พักใหญ่ๆแล้วนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าพระราชาจะมาเมื่อไหร่ ตอนนี้ผมก็อยู่ในดง ไผ่ลวกนะ มันจะเป็นไผ่หนามพี่ๆไผ่นวลไม้ไผ่นวล ไผ่หนามนั่นแหละ ดู รอผมไว้เลยตอนนี้ โอเคครับพี่ๆถ้าพระราชามาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีแล้วกัน ทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ นั่งรอพระราชามาสักครู่แล้วถ้าพระราชายังไม่มาเนี่ย ผมจะเดินไปหาท่านแล้วนะเพราะผมเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้นะครับผมก็ ไม่ค่อยชอบรอสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อยู่ในป่าถ้าเรายังเดินไหวเราก็เดินดีกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยไฟแรงมากพี่ๆ ถ้าท่านมาเนี่ยจะดีมากนะครับตอนนี้ไฟแรงผมก็ต้องเอาอันนี้ปิดไว้ก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ก็ต้องคุมนะครับมันหนาวผมก็ต้องขอยืมท่านพานก่อนเลย ผมไม่รู้ว่าพระราชาเนี่ยอีกนานเท่าไหร่กว่าท่านจะมานะครับ แล้วก็ผมจะถามเรื่อง ชายปริศนาด้วยนะครับไม่รู้ว่าท่านพระราชาเนี่ยรู้จักหรือเปล่านะครับถ้ารู้จักเนี่ยผมจะถามให้หมดเปลือกเลยเพราะตอนนี้ผมสงสัยมากๆเลยนะครับ คือเข้ามาในหัวสมองผมไม่หยุดเลยนะครับว่า เขาคือใคร คนนั้นคือใคร เฮ้ยพี่ๆเหมือนพระราชาจะมา พระราชามาถึงแล้วเหรอครับ
ข้ามาถึงแล้ว
ท่านพระราชาขอกราบถวายบังคมครับ
หวัดดี
เชิญนั่งตรงนี้ก่อนครับ
ข้ามานานไหม
นานนิดหน่อยครับ
ขออภัยขออภัย
อุ้ยไม่เป็นไรครับท่านผมเนี่ยต้องขออภัย
ข้าก็รีบสุดๆแล้ว
ท่านหายตัวมาแล้วครับ
ที่จริงข้าก็มาถึงนานแล้ว ข้าก็เฝ้ามองดูเองอยู่ เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีครับ
ก่อไฟไว้อุ่นจริงๆ
ลูกของท่านเนี่ยผมฝากกับหลานผมดูไว้อยู่ครับอยู่ที่บ้านท่านไม่ต้องห่วงเลยครับปลอดภัยแน่นอนครับ
ขอบใจมากนะ
เออ ท่านพระราชาครับ ผมขอถามเรื่อง หนึ่งได้ไหมครับ
อะไร
ผมเจอคนคนหนึ่งอะครับท่านเป็นคน ปริศนาใส่เสื้อกะเหรี่ยงแล้วก็เขาได้ให้ไอ้นี้ผมมาครับแล้วก็ นี่เป็นผ้าที่เขาทำตกไว้ครับ นี่ครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ เขาให้ผมมาครับ
เจ้าไปเอาสิ่งนี้มาจากที่ใด
มีชายปริศนาให้ผมมาครับอยู่ดีๆเขาก็เดินเอามาให้ผมเลยครับผมก็งงมากเลยครับท่านพระราชา
ของสิ่งนี้ ถ้าจะมีได้ก็มีเพียงผู้เดียวเท่านั้น เป็นหนุ่มกะเหรี่ยงใช่ไหม
ใช่ครับใส่เสื้อสีดำ ลายขาวดำอะครับ
ไอคนนี้นะเก่ง ข้า เคยไปขอมันมาอยู่ด้วยแต่มันไม่มา
อืม
เป็นคนที่เก่งในระดับหนึ่ง
อืม
แสดงว่า เอ็งน่าจะถูกชะตากับมัน
อืม ท่านพอจะรู้จักชื่อของ หนุ่มคนนั้นไหมครับ
ข้าเคยถามมันแล้วแต่มันไม่ยอมบอกข้า ข้าก็ไม่รู้ ว่าเป็นเพราะอะไร มันถึงไม่ยอมบอกชื่อกับข้า
อืม
ข้าก็เลยไม่ได้ถามอะไรมันมากนัก
อืม
แต่ข้าแปลกใจ เพราะว่า มันไม่เคยให้ของดีกับใคร และไม่นำซ้ำ มันยังไม่เคย เจอเองด้วยซ้ำ
ใช่ครับผมก็งงครับในเรื่องนี้มากๆผมก็ไม่เคยเจอเขา และอยู่ดีเขาก็มาให้ผมผมก็ไม่รู้เลยให้มาทำไม
อ่ะ เอาไป ข้าก็มีของจะให้เจ้าเหมือนกัน
โอ้โหจะให้ผมอีกแล้วเรามันเยอะมากแล้วนะครับท่าน
ไม่เป็นไร ตอบแทน ด้วยการที่ เอ็ง ดูแลลูกชายของข้า
ครับท่าน เหมือนจะ เป่ามนต์แล้วหยิบอะไรมาจากด้านหลังนะครับพี่ๆทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า จะคืออะไรนะครับ ท่านก็ให้ผมมาเยอะมากๆ คืออะไรอะพี่ๆ
มีดอาคม เรียกอีกอย่างว่า งาจำกัด มีเล่มนี้ ข้าปลุกเสกมากับมือ
ครับท่าน
เมื่อสมัยข้ายังหนุ่มๆเป็นมีดคู่ใจของข้าเลย
ครับผม
แต่ตอนนี้ ด้วยข้าที่ อายุเยอะแล้ว ข้าไม่คู่ควรกับมันแล้ว ข้าเลยจะมอบให้แก่เจ้า
มันจะดีเหรอครับ
ดี ข้าคิดทบทวนดีแล้ว มีเล่มนี้ ข้ารอเวลามา1,000 กว่าปี
โอ้โห
ข้าจะเพิ่งมาเจอเจ้าของ มีเล่มนี้มันคู่ควรกับเอง
ครับท่าน
มาข้าจะให้เจ้า
งากำจัดเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมขอตัวกระเถิบดีกว่าครับมันจะอยู่ไกลท่านกันไปเดี๋ยวจะเสียมารยาทครับ แล้วท่านจะตามผมไปเลยใช่ไหมครับไปหาลูกของท่าน
ใช่แล้วเดี๋ยวข้าจะตามเองไปเลยดีกว่า
หรือจะให้ผมล่วงหน้าไปก่อนครับท่านพระราชา
ยังไงก็ได้
ผมว่าเดี๋ยว ท่าน หายตัวตามผมมาดีกว่าน่าจะไวกว่านะครับเดี๋ยวผมจะรีบเดินแล้วก็ท่านก็นั่งรอให้ผมไปใกล้ถึงท่านก็ค่อยหายตัวมาจะได้ไวกว่าครับแบบนี้
โอเค
เพราะว่าผมยังไม่สามารถ ทำวิชาเหมือนท่านได้ครับท่านจะเหนื่อยเปล่าๆพอเดินตามผมครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนครับท่าน
โอเค
ท่านพระราชาเหมือนจะ หายไป ไหนแล้วนะไม่รู้ว่าท่านไปกินน้ำหรือว่าไปทำอะไรหรือเปล่านะครับพี่ๆไฟกองนี้ เดี๋ยวผมจะแยกไว้นะครับเดี๋ยวมันก็มอดนะครับอีกแป๊บหนึ่งมันก็น่าจะมอดนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางกันต่อเลยพี่ๆทุกคน แปลกนะครับพี่ๆดูดิ วันนี้มันเป็นวันอะไรไม่รู้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานละ งากำจัด งากำจัดนี่มันเป็นงาช้างหรือเปล่า เหมือนผมเคยฟังสมัยโบราณ พี่ดู อุ้ย ยังสวยเลย ท่านให้ผมไว้ มหัศจรรย์มากนะครับ งากำจัด โอเคครับ เดี๋ยวเรารีบเดินทางต่อเลยดีกว่านะครับ พี่ทุกคน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไป เฮ้ย นี่มันรูอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นรูอะไรนะ เดี๋ยวใกล้ออกจากป่า เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีดีกว่า โอเคครับพี่ๆ ผมว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมจะขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเจอกับผม ตอนที่ผมไปหาน้องน็อตก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไปหาน้องน็อตก่อน ไม่รู้ว่าจะเจอน้องน็อตหรือเปล่า แต่ผมจะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะเก็บแบตไว้นะครับ แล้วก็ค่อยไปหาพระราชาตอนผมถึง แล้วผมจะส่งยานไปหาพระราชานะครับ ก็คือตั้งจิตอธิษฐานให้พระราชารู้ว่าผมเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับ จะได้กลับไปหาลูกพร้อมกันเลยนะครับ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาน้องน็อตกันต่อ โอเคพี่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ คนที่มาดูผมเนี่ย ฝากกดติดตามทุกคนเลยนะครับ ฝากวอนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ จะได้ 7,000 ซับแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันตอนถึงบ้านอีกทีครับพี่ๆ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไป ถ้าผมถ่ายไปด้วยนะมันจะนานนะครับ โอเค ลุยครับ Let's go.